ช่วงนี้ครับพูดคุยกันครับเรื่องของแนวทางการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับว่า
ค่ะ
มีแนวทางในการดำเนินงานอย่างไรนะครับก็จะพูดคุยกันเพื่อที่จะให้เห็นภาพนะครับเรื่องของการป้องกัน
ค่ะ
นะครับของหน่วยงานต่างๆเนี่ยว่าเขามีแนวทางอย่างไรสร้างความโปร่งใสในหน่วยงานของเขาอย่างไรและ ความท้าทายในการทำงานมีอะไรกันบ้างนะครับพูดคุยกับท่านศราวุธ มูลโพธิ์รองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการในฐานะหัวหน้าศูนย์ส่งเสริมจริยธรรมและต่อต้านการทุจริตกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณทรงพลและก็คุณสันพรและก็ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ค่ะท่านคะสำหรับกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการค่ะมีแนวทางยังไงบ้างคะในเรื่องของการป้องกันและก็ปราบปรามการทุจริตค่ะ
ครับผม นำเรียน คุณทรงพลและก็คุณสันพร รวมทั้งท่านผู้ฟังอย่างนี้นะครับ ว่าในส่วนของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เรามีภารกิจในเรื่องของการพัฒนาสังคมการจัดสวัสดิการสังคมการสังคมสงเคราะห์ ตลอดจนการคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิการให้บริการสังคมกับกลุ่มเป้าหมายของเราที่มีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นคนไร้ที่พึ่งผู้ทำการขอทานสมาชิกนิคมราษฎรบนพื้นที่สูง และก็กลุ่มเป้าหมายพิเศษ เช่นกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ชาวเลเพราะฉะนั้นภารกิจของเราเนี่ยเราดูแลกลุ่มเป้าหมายตั้งแต่บนเขายันชายทะเลเพราะฉะนั้นในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเนี่ยในส่วนของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเราก็มีการดำเนินการภายใต้กรอบยุทธศาสตร์แผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติและแผนปฏิบัติงานการต่อต้านทุจริตและประพฤติมิชอบในระยะที่2ซึ่งแนวทางหลักของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเนี่ยเรายึดถือ เป็นหลักในการปฏิบัติ5แนวทางด้วยกัน ก็จะประกอบด้วยการส่งเสริมความโปร่งใส การเสริมสร้างจิตสำนึกสุจริตการกำกับและตรวจสอบการบังคับใช้กฎหมาย และ การบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานซึ่งขออนุญาตลงรายละเอียดในแต่ละด้านนะครับ
ครับ เชิญครับ
ค่ะ
ครับ
สำหรับในด้านที่1นะครับในเรื่องของการส่งเสริมความโปร่งใส กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการก็มีการเปิดเผยข้อมูลต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนสามารถเข้าไปดูได้เช่นข้อมูลในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างรวมไปถึงการขอรับบริการต่างๆผ่านทางหน้าเว็บไซต์ของกรม รวมไปถึงปัจจุบันกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเรายังมีการใช้ระบบ สารบัญอิเล็กทรอนิกส์ในการทำงานเพื่อป้องกันการปลอมแปลงเอกสารได้อย่างเป็นรูปธรรมครับ ในส่วนด้านที่สอง เป็นการเสริมสร้างจิตสำนึก สุจริต ผ่านการประชุมการกำหนดนโยบายต่างๆของกรม โดยจะเห็นได้จากค่านิยมองค์กรของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ นั่นก็คือการยิ้มแย้มแจ่มใส ใส่ใจบริการทำงานรอบรู้เชิดชูคุณธรรม โดยยิ้มแย้มแจ่มใสหมายถึงทัศนคติที่ดีของการทำงานของบุคลากรที่มีความเป็นมิตรเข้าถึงง่าย การใส่ใจบริการก็คือการให้บริการด้วยความรวดเร็วจริงใจเอาใจใส่ มุ่งเน้นคุณภาพการให้บริการ การทำงานรอบรู้ก็คือการทำงานอย่างมี ความรู้ความสามารถรอบคอบไม่หยุดพัฒนาตนเองพร้อมทั้งปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงและ เชิดชูคุณธรรมคือการยึดมั่นในความถูกต้องความซื่อสัตย์มีจริยธรรม สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนนอกจากนี้แล้วความรู้ก็ยังมีคุณธรรมในการทำงานอยู่เสมอ รวมถึงการปลุกจิตสำนึกผ่านกิจกรรมต่างๆเช่นการร่วมกันประกาศเจตนารมณ์การต่อต้านการทุจริต การประกาศนโยบาย No Gift Policy ให้กับบุคลากรทุกคนรับทราบและก็ถือปฏิบัติอีกทั้งยังเน้นย้ำเรื่องความโปร่งใสในการทำงานผ่านการประชุมของกรมเป็นประจำทุกเดือนครับ ในด้านที่3เรามีการกำกับตรวจสอบผ่านโครงสร้างการบริหารภายในกรม ของเราเองโดยมีกลุ่มตรวจสอบภายในแล้วก็มีศูนย์ส่งเสริม จริยธรรมและต่อต้านการทุจริต มีการบังคับบัญชาขึ้นตรงกับท่านอธิบดี ในการป้องกันทุจริตในเบื้องต้นรวมทั้งมีช่องทางในการร้องเรียนร้องทุกข์ ผ่านเว็บไซต์ของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการรวมไปถึงเรามีการจัดทำแผนประเมินความเสี่ยงการทุจริตเป็นประจำทุกปีเปรียบเสมือนเป็นการซ้อมแผน หนีไฟเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์การทุจริตเกิดขึ้นนั่นเองครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งด้านสุดท้ายด้านที่ 4 ก็คือการบังคับใช้กฎหมายภายในกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเองเนี่ยมีการดำเนินการอย่างโปร่งใส เพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อสังคมว่ากรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการจะไม่มีการปกป้องผู้กระทำความผิด รวมถึงมีบทลงโทษตามกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องอย่างเหมาะสมต่อความร้ายแรงของการกระทำผิดนั้นๆครับ
ครับ
ซึ่งนอกจากการดำเนินการภายในแล้วเนี่ยในส่วนของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเรายังบูรณาการร่วมกับเครือข่ายภายนอกในการดำเนินการป้องกันและปราบปรามการทุจริตไม่ว่าจะเป็นศูนย์คุณธรรม ในด้านการส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรมร่วมกันซึ่งในปีที่ผ่านมาครับกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็นศูนย์เรียนรู้เชิงคุณธรรมภาครัฐจากศูนย์คุณธรรมร่วมกับสำนักงานกพ.ในการขอคำปรึกษาให้และความรู้ในงานด้านจริยธรรมและดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือนครับ
ครับ
นอกจากนี้เรายังบูรณาการร่วมกับสำนักงานปปช.
ซึ่งเป็นเครือข่ายที่ใกล้ชิดกับกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการที่สุดหน่วยงานหนึ่งเลยครับ ทั้งในด้านการให้คำปรึกษาต่างๆ การเป็นวิทยากรให้ความรู้ในโครงการกิจกรรมต่างๆรวมไปถึงล่าสุดครับ กรมได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายตามแผนบูรณาการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบประจำปีงบประมาณ 2568 ซึ่งสำนักงานปปช.ก็เป็นเจ้าภาพหลักในแผนงานนี้ โดยกรมได้จัดโครงการเสริมสร้างการต่อต้านการทุจริตในการเบิกจ่ายงบประมาณภายในสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง ซึ่งในหน่วยงานของเรามีทั้งหมด 11 แห่งกระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่มีประโยชน์ต่อบุคลากร
ค่ะ
และก็กลุ่มเป้าหมายของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเป็นอย่างมากทำให้บุคลากรของกรมที่ปฏิบัติงานอยู่ในสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง หรือว่าศูนย์คุ้มครองและเสริมสร้างคุณภาพชีวิตทั้ง 77 จังหวัด แล้วก็ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาทักษะชีวิตรวมถึงบ้านน้อยในนิคม ได้รับความรู้และก็แนวทางการเบิกจ่ายงบประมาณที่อย่างถูกต้อง เป็นการควบคุมและก็ป้องกันไม่ให้บุคลากร กระทำการทุจริตและประพฤติมิชอบ ทั้งด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะครับ โดยเฉพาะหน่วยงานอย่างสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง ที่จะต้องดูแลกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบาง ซึ่งขณะนี้เรามีคนไร้ที่พึ่งอยู่ในสถานเราทั้ง 11 แห่งประมาณ 5,000 กว่าคนนะครับ
ครับ
ซึ่งโครงการนี้ไม่เพียงแต่ จะเป็นการอบรมให้ความรู้เพียงอย่างเดียว แต่เรายังได้สกัด องค์ความรู้ภายในห้องเรียนออกมาเป็นแนวทางการเบิกจ่ายงบประมาณภายในสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง เพื่อให้หน่วยงานที่เข้าร่วมอบรมได้นำไปลองปฏิบัติ แล้วก็ให้รายงานผลการปฏิบัติตามแนวทาง กลับมาว่าสามารถดำเนินการได้มากน้อยเพียงใด มีปัญหาอุปสรรคส่วนใดหรือไม่ นอกจากนั้นกรมยังนำผลจากการปฏิบัติมาปรับปรุงแก้ไข และก็จัดทำเป็นแนวทางการเบิกจ่ายงบประมาณ ภายในสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งฉบับสมบูรณ์ แล้วก็มีการนำเสนอต่อผู้บริหารเห็นชอบ แล้วก็แจ้งเวียนแนวทางการดำเนินงานไปให้กับหน่วยงานที่ดูแลกลุ่มเป้าหมายนำไปใช้ต่อไปครับ
ครับ
กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเรายังมีแผนที่จะผลักดันให้แนวทางนี้เนี่ยเป็นประจำทุกปีเพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนครับ และก็เสริมสร้างจิตสำนึกสุจริต และเสริมสร้างความรู้ให้กับบุคลากรในสังกัดทั้งในส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาค ซึ่งกรมพัฒนาสังคมเนี่ยเรามีหน่วยงานในสังกัดเราทั่วประเทศเนี่ยประมาณ 154 หน่วยงานนะครับ ซึ่งก็อาจจะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาปฏิบัติงาน เพื่อให้ทราบแนวทางแล้วก็ ทำให้การทำงานราบรื่น และก็ปลอดจากการทุจริตอย่างแท้จริงครับ
ครับปัจจุบันการทำงานของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเราได้พบกับความท้าทายอะไรบ้างครับท่านฮะ
ครับในส่วนของความท้าทายเนื่องจากว่ากรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเนี่ยเรามีกลุ่มเป้าหมายที่หลายประเภท ซึ่งผมนำเรียนตั้งแต่แรกว่าเราดูแลตั้งแต่บนเขาจนถึงชายทะเลเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น ในส่วนของ กลุ่มเป้าหมายที่เราดูแลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ราษฎรบนพื้นที่สูง ชาวเล สมาชิกนิคม คนขอทาน คนเร่ร่อน รวมทั้งประชาชนที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน ซึ่งเราเรียกว่าเป็นกลุ่มเปราะบางเนี่ยนะครับ ก็ซึ่งกลุ่มเป้าหมายบางส่วนเนี่ยมีอาการทางจิตร่วมด้วยเนี่ยทำให้บุคลากรของกรมเราเนี่ยต้องทำงานอย่างหนัก ซึ่งจะต้องใช้ทักษะความรู้ความเชี่ยวชาญ และก็ประสบการณ์ที่หลากหลาย แล้วก็ต้องเพิ่มพูนความรู้ให้รอบด้านเพื่อปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นในส่วนของกลุ่มคนที่ประสบปัญหาทางสังคมในหลายมิติ ทั้งด้านอาชีพรายได้ที่ไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพเข้าไม่ถึงสวัสดิการเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่เรา ดูแลซึ่งเป็นปัญหาที่ทางกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการที่มีความท้าทายอยู่นี้นะครับ ในส่วนของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเนี่ยเราจึงกำหนดวิสัยทัศน์กลุ่มเป้าหมายเข้าถึงสวัสดิการ สู่การพัฒนาตนเองบนพื้นฐานการมีส่วนร่วม เพราะฉะนั้นตั้งแต่ปี 68 จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับกรมก็มุ่งเน้นให้บริการกับกลุ่มเป้าหมายทั้งในด้านของอาชีพ สร้างรายได้ ให้เพิ่มขึ้นลดรายจ่ายสำหรับคนทุกช่วงวัยผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะเรามีการบูรณาการร่วมกับกระทรวง ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงแรงงาน กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงในเรื่องของการพัฒนาเกษตร ของประชาชนในชุมชน เพื่อให้ประชาชนเนี่ย สามารถพึ่งพาตนเองได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกรมเรายังได้สร้างภาพลักษณ์ให้กับประชาชนให้รับรู้ถึงการเป็นองค์กรที่มีธรรมาภิบาล
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการประเมิน IPA ของสำนักงานปปช. การประเมินความเสี่ยงการทุจริตของสำนักงานปปท.และก็การประกาศนโยบาย No Greed Policy และการประเมินองค์กรคุณธรรม รวมถึงการเปิดเผยข้อมูลให้ประชาชนสามารถตรวจสอบการทำงานของเราได้ ทั้งในเรื่องของการจัดการระบบการร้องเรียนร้องทุกข์การร้องเรียนการทุจริตเพื่อให้สามารถแจ้งเบาะแสได้ทันทีครับ
ค่ะท่านคะแล้วในเรื่องของตัวชี้วัดความสำเร็จล่ะคะการดำเนินการด้านการป้องกันการทุจริตของกรมเนี่ยมีตัวชี้วัดอะไรบ้างคะที่จะสามารถบอกได้ว่ากรมนั้นมีการดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ครับ ในเรื่องของการทำงานของภาครัฐนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับ ก็แน่นอนครับก็ต้องมีกรอบทิศทางและก็แผนการปฏิบัติงานที่เป็นรูปธรรม การกำหนดตัวชี้วัดเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยในส่วนของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการครับ เรามีการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันและทุจริตประจำทุกปี และก็สามารถดำเนินการตามแผนได้อย่างเป็นรูปธรรม เข้าร่วมและจัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านการทุจริตอย่างต่อเนื่องทุกปีนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลเนี่ยทางกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการร่วมกับหน่วยงานต่างๆของกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยเราก็ได้ดำเนินการเป็นประจำทุกปีครับ นอกจากนั้นครับกรมก็มีการประกาศนโยบาย No Gift Policy เนี่ยก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ไม่รับของขวัญปีใหม่ หรือว่าผลประโยชน์อื่นๆ แล้วก็มีการเผยแพร่ให้บุคลากรของเราเนี่ยยึดถือและก็ปฏิบัติครับ รวมทั้งที่สำคัญเรามีการวิเคราะห์และก็ประเมินความเสี่ยงในด้านการทุจริตเป็นประจำทุกปีครับ
ครับ
แล้วก็มีการจัดทำมาตรการควบคุมความเสี่ยง รายงานในระบบของสำนักงานปปท.ซึ่งกรมก็ได้รับคะแนนในส่วนของการประเมินเนี่ย ในระดับดีเยี่ยมเลยครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ปี 66 ถึง 67 แล้วก็สำหรับปี 68 เนี้ยก็กรมก็กำลังรอการประกาศผล ของปปท.อยู่ครับ
ครับ
ในด้านของตัวชี้วัดด้านความโปร่งใสการตรวจสอบได้เนี่ยและก็ลดโอกาสการทุจริตในการปฏิบัติงานจริงเนี่ยกรมก็มีกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างที่เปิดเผยและก็โปร่งใสตามพรบการจัดซื้อจัดจ้างและบริหารวัสดุภาครัฐปี 2560 นี่นะครับ การเปิดเผยข้อมูลสาธารณะนะครับครบตามเกณฑ์ของสำนักงานปปท.ครับ และก็นอกจากนั้น มีระบบการจัดการข้อร้องเรียน และก็คุ้มครองผู้แจ้งเบาะแสที่เข้าถึงง่ายหลายช่องทาง และก็มีการดำเนินการที่เป็นธรรม มีการลดลงของจำนวนเรื่องร้องเรียน เรื่องกล่าวหาทุจริต ซึ่งในปี 2568 เนี่ยกรมไม่พบการร้องเรียนการทุจริต การเรียกเก็บ หรือว่าเรียกรับสินบนครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ทางรายการนะครับขอบคุณท่านรองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการท่านศราวุธมูลโพที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับยินดีครับคุณทรงพลและก็คุณพรครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับนี่คือแนวทางการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับ
ค่ะ
นี่คือแนวทางราชการโปร่งใสนะครับประชาชนตรวจสอบได้นะครับ No Gift Policy
ค่ะ ค่ะ Policy